Veggies Plus ตัวนี้นะครับผลิตมานะครับเพื่อให้ทุกท่านได้กินผักทุกวัน เมื่อกินผักทุกวันผักมันมีไฟเบอร์เยอะครับมันจะไปช่วยเพิ่มนะครับตัวจุลินทรีย์ในลำไส้เรียกว่าโปรไบโอติกครับให้มาช่วยย่อยอาหารที่เรากินเข้าไปมาช่วยย่อยเนื้อสัตว์ที่เรากินเข้าไปครับเพราะถ้าปล่อยไว้นะครับไม่กินตัว Veggies Plus หรือไม่กินผัก ใครไม่ชอบกินผักระวังครับในช่องท้องจะมีแต่ไขมันเพราะมันไม่ได้ถูกย่อยออกเลยนะครับเราก็อาจจะเสี่ยงการเป็นมะเร็งลำไส้ได้นะครับแต่ถ้ากิน Veggies Plus ครับมันเหมือนได้ดีท็อกออกมาดีท็อกทั่วๆไปนะครับถ่ายออกมามันจะเป็นน้ำถูกต้องไหมใครเคยกินดีท็อก มันจะถ่ายออกมาเป็นน้ำแต่ถ้ากิน Veggies Plus นะครับมันจะถ่ายออกมาเป็นก้อน แล้วถ่ายออกมาแบบหมดไส้หมดพุงล้างออกทั้งหมดครับไม่ว่าคุณจะมีของเน่าเสียอะไรสะสมอยู่ในร่างกายกิน Veggies Plus เข้าไปมันล้างออกหมดกิน Veggies Plus ถ้าจะกินให้ถ่ายนะครับ อย่าชงเสร็จแล้วกินเลย ต้องทิ้งไว้ให้มันเป็นวุ้นเหนียวเหนียวก่อน ประมาณสักยี่สิบนาทีครับ ทีนี้ครับเมื่อเรานะครับกิน Veggies Plus บ่อยๆนะครับ แล้วกินทุกวันนะครับลำไส้ที่มันเคยมีของเน่าลำไส้ที่มันเคยมีไขมันบางคนนะครับอ้วนลงพุงทำยังไงก็ไม่ลดนะครับถ้ากิน Veggies Plus ทุกวันได้เนี่ยไอของเน่าเสียที่มันอยู่ในลำไส้อะครับมันก็จะออกมาหมดนะครับแล้วเคยรู้ไหมว่าในท้องถ้าเราอ้วนลงพุงจะเป็นเป็นแบบนี้เคยรู้ไหม ไม่เคยรู้เลยใช่ไหมแล้วเราไปซิทอัพกันมันจะลดได้ไหม เพราะอะไรครับก็ของเน่ามันอยู่ในลำไส้หมดเลยไงไม่เคยเอามันออกนะครับฉะนั้นนะครับการกิน Veggies Plus นะครับเท่ากับการกินผักวันละสองกิโลครึ่งทุกวัน เมื่อได้กินผักสองกิโลครึ่งทุกวันครับมันก็เลยเอาของเน่าของเสียที่อยู่ในพุงของเราออกหมดดีหรือไม่ดีครับ มันก็เหมือนคนที่กินคนนี้ครับกินไปเจ็ดวันครับพุงยุบครับ ผมครับกินไปจนผอมแห้งแรงน้อยแล้วครับตอนนี้ แต่ผมก็ต้องกินนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะถ้าผมไม่กินผมจะรู้สึกอึดอัดมากนะครับเพราะไม่ค่อยถ่ายไงกินไปแล้วมันสะสมหมดนะครับ นี่ สวยไหมครับคนนี้ แสดงว่า Veggies Plus ของเราดีหรือไม่ดี คนนี้นะครับก็คือน้องกันนะครับที่อยู่อยุธยานะครับ ใครเจอน้องกันล่าสุดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมจะรู้เลยว่าแกตัวเล็กลงมากเพราะอะไรครับเมื่อก่อนแขนใหญ่ขาใหญ่พุงใหญ่ครับแต่กิน Veggies Plus เข้าไปแขนเล็กขาเล็กและพุงก็เล็กลง ใครอยากแขนเล็กขาเล็ก ควรกิน Veggies Plus ใช่หรือไม่ใช่